ค่ะพ่อ
สวัสดีจ้าหนู
เออนี่เมื่อเช้าพ่อเล่าประวัติฟะให้ให้ติ๊กฟังเนี่ย
เออ
ประทับใจมากเลย
เออก็
อ่าอยากให้พ่อเล่าให้เอ่อลูกๆเนาะอ่าได้ฟังแล้วเราก็จะได้ ได้ประสบการณ์จากพ่อเนี่ยนะคะซึ่งถือว่าเป็นเป็นผู้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานด้วยนะคะ ในเอ่อเรื่องราวของชีวิตในระบบราชการในธุรกิจ ทีนี้ เมื่อเช้าพ่อเล่าตั้งแต่พ่อเรียนอยู่ชั้นประถมเนาะเหมือนพ่อก็มีประสบการณ์มีความสำเร็จต่อเนื่องในชีวิตมาตลอดเลยอ่างั้นพ่อเล่าตั้งแต่ต้นเลยดีไหมคะอ่าพ่อพ่อเรียนชั้นประถมที่ไหนนะคะ
ได้เลยไตเติ้ลตั้งแต่เริ่มต้นเลย
อ่าฮะ
คือครั้งแรกก็พ่อเออมีคุณพ่อคุณแม่นะคุณปู่คุณย่านะคือพ่อดำแม่หาเออแล้วก็มีพ่อเป็นลูกชายคนเดียวมีน้องสาวอยู่หนึ่งคนชื่อบิ้งแต่เขาตายตอนอายุแปดขวบนะฮะเออก็เหลือเหลือพ่อคนเดียวพ่อเนี่ยเป็นคนที่เอ่อเลี้ยงลำบากมากเอ่อระหว่างเอ่อตอนเด็กๆนะ จนพ่อแม่ไม่ได้มีอันจะทำการทำงาน จนกระทั่งมาปัจจุบันนะแล้วก็ เริ่มต้นคือ เอ่อเอาโลกของตัวเองก่อนโลกในอดีตที่พ่อแม่เลี้ยงดูยากในสมัยก่อนคือฝีดาษนะเกิดโรคฝีดาษขึ้นระบาดพ่อต้องนอนเอ่อใบตองกล้วยนะเพราะว่าทำสาเหตุที่นอนใบตองกล้วยเพราะว่าไอ้เวลานอนลงไปน่ะ เนื้อหนังมันเปื่อยมันติดติดผ้าติดอะไรต้องนอนใบตองกล้วยมันถึงไม่ติดนี่พ่อแม่เลี้ยงยากมากแล้วพ่อชอบอ่าระหว่างป่วยระหว่างไข้ตอนเป็นเด็กๆพ่อชอบหัวปลาทูหัวนกอะไรเงี้ยนะเออคือถ้าได้ยินเสียงพวกเขามาขายปลาทูพ่อก็เอาหัวปลาทูหัวปลาทูถ้าเขาว่าอ่าหานกหาหนูนี่ก็หัวนกหัวนกอ่าต้องกินหัวนกหัวหนูโอเคเนี่ยคือพฤติกรรมของพ่อในเด็กๆในอดีตเออไม่รู้อะไรสร้างสรรค์มาก็ไม่รู้อ่าหลังจากนั้นพ่อก็เริ่มต้นการศึกษาเอ่อที่โรงเรียนเมืองน้อยราชสงเคราะห์ที่บ้านเมืองน้อยนะฮะซึ่งเป็นโรงเรียนประถมอ่าตั้งแต่ ไอ้ปหนึ่งเมื่อก่อนไม่มีอนุบาลเอ่อปหนึ่งเลยถึงปสี่นะฮะเออเริ่มเข้าโรงเรียนตอนนั้นก็สมัยนั้นก็คือเอ่ออายุปเจ็ด อายุเจ็ดปีนะฮะเออ หกปีเจ็ดปีเนี่ยแหละถึงเริ่มเข้าปหนึ่งนะก็จบออกมาก็ปสี่ที่โรงเรียนเมืองน้อยราชสงเคราะห์ต่อจากนั้นก็ คุณพ่อคุณแม่ก็นำมาเรียนต่อที่โรงเรียนเลิศปัญญานะฮะเป็นโรงเรียนชั้นมัธยมต้น มหนึ่งถึงมสามท่านก็ได้ซื้อจักรยานให้หนึ่งคันซึ่งในบ้านเมืองน้อยหาคนที่จะมีจักรยานนี่น้อยมากเออมีพ่อ <laughs> ก็เลยซื้อจักรยานให้นะจักรยานให้หนึ่งคันปั่นมาก่อนที่ยังไม่ได้ซื้อจักรยานก็เดินมานะเดินมากับเพื่อนโรงเรียนด้วยกันซึ่งเพื่อนที่มาโรงเรียนด้วยกันณปัจจุบันนี้ท่านก็ได้ขึ้นสวรรค์ไปหมดแล้ว <laughs> เออโดยเดินตัดทุ่งนามาที่โรงเรียนเลิศปัญญาอยู่ข้างบ้านโนนสะทอนซึ่งเป็นห้างเดอะเกรทเก่าข้างๆตรงนั้นณปัจจุบันเป็น วิทยาลัยเทคนิคนะของดร.อนุมานะฮะเออ นั่นแหละเรียน ถึงมัธยมปีที่สามโรงเรียนเลือดปัญญาซึ่งมีอาจารย์ทองอินเป็นอาจารย์เป็นผู้อำนวยการ จากเมื่อมสามเสร็จก็ออกจากมัธยมศึกษาปีที่สามโรงเรียนเลิศปัญญาก็ไปเรียนต่อที่โรงเรียนสาธิตวิทยาหรือชื่อเดิมคือโรงเรียนชัยภูมิวิทยาซึ่งเป็นมีผู้อำนวยการโรงเรียนคือ อาจารย์วิเชียรสาขลิชานนท์ซึ่งท่านเป็นอดีตสสจังหวัดชัยภูมิเมื่อก่อน จนกระทั่ง จบมหกที่โรงเรียนชัยภูมิวิทยานะฮะระหว่างเรียนตั้งแต่มสามถึงมหกกิจกรรมที่ทำอยู่ในโรงเรียนที่พ่อชอบก็คือเป็นนักกีฬานักกีฬามวยนะพ่อได้เป็นตัวแทน นักกีฬามวยของโรงเรียนชัยภูมิวิทยาไป ขึ้นชกกับนักเรียนโรงเรียนชัยภูมิภักดีชุมพลนะฮะ สมัยนั้นนะจนกระทั่งจบมหกก็ไปสอบเป็นนักเรียนในสิบนะในปี สองพันห้าร้อยห้า ที่สโมสรร่วมเรืองชัยค่ายสุรนารี สอบได้นักเรียนในสิบนะ ขณะนั้นนักเรียนในสิบเรียนหนึ่งปีนะเป็นนักเรียนในสิบไม่ใช่เป็นนักเรียนในร้อยเราถึงได้เป็นนักเรียนในสิบเท่าเดี๋ยวนี้นะเราถึงได้เป็นในสิบโอเคเราก็ได้เลือกเอาเหล่าทหารสารวัตรซึ่งเราชอบเป็นผู้ที่ชอบกีฬาชอบระเบียบวินัยชอบกฎเกณฑ์นะชอบเอ่อ เอ่อชอบลุยคือขาลุยขาลุย นะโอเคก็เลยเลือกเหล่าทหารสารวัตรก็ไปเรียน เหล่าทหารสารวัตรนักเรียนในสิบอ่าหนึ่งปีนะ ก่อนจะไปเรียนหนึ่งปีเหล่าสารวัตรก็ไป ฝึกที่ จังหวัดกาญจนบุรีเป็น โรงเรียนรวมเหล่า นะรวมเหล่าห้าห้าหกเหล่าด้วยกันเหล่าแพทย์เหล่าสัมภวุฒิเหล่า ม้าเหล่าอะไรนะไปเรียนด้วยกันการสัตว์นะ เหล่าสารวัตรหลังจาก ฝึกร่วมกันที่จังหวัดกาญจนบุรีอยู่สามเดือนก็แยกกลับมาเรียนวิชาเหล่าทหารสารวัตรของเหล่าใครเหล่ามันพ่อก็มาเรียนเหล่าทหารสารวัตรของพ่ออยู่ที่เชิงสะพานกรุงธนสะพานควายกรุงเทพอ่า จนกระทั่ง จบนะฮะจบแล้วก็ได้รับยศเป็นสิบตรีติด ยศสิบตรีที่ โรงเรียนแล้วก็มาประจำการที่ กองร้อย ทหารสารวัตร ค่ายสุรอารี นะฮะได้ติดสิบตรีมาทำที่นี่นะมาติดสิบตรีอยู่ประมาณ หกเดือนก็ได้เลื่อนยศเป็นสิบโทนะสิบโทติดสิบโทอยู่ก็ หลายปีนะฮะสิบโทอยู่ก็ประมาณสัก อ่าห้าปี นะจึงได้เลื่อนยศเป็นสิบเอกนะ ติดสิบเอกอยู่ประมาณ อ่าสิบสิบกว่าปี <laughs> เขาจึงมาขยับขยายอัตรา จากผอพุ่งเข้าหมู่เป็นจ่าถึงได้จ่า จนมาเป็นจ่าณปัจจุบันนี้และนี่คือชีวิตรับราชการทหารในสามสิบห้าปีนะได้ยศเป็นจ่า
เยี่ยม
เหตุผลที่จนกระทั่งบัดนี้เพราะเสียดายที่เราทุ่มเท มาจนกว่าจะได้เลื่อนยศมาเป็นจ่าสิบเอกซึ่งขณะนั้น ตำแหน่งเลื่อนยศแต่ละปีได้ขั้นละยี่สิบห้าบาทต่อปีปีหนึ่งได้ยี่สิบห้าบาทเออ แล้วถ้าได้สองขั้นก็คือได้ห้าสิบบาทก็แสดงว่าเยี่ยมมากยอดเยี่ยมมากนะ
พ่อเริ่มทำงานตอนปี
เออ
สองห้า
สองพันห้าร้อยห้าครับ
สองพันห้าร้อยห้า ตอนนั้นสตาร์ตเงินเดือนที่เท่าไรคะพ่อ
อ่าสองพันห้าร้อยห้า เริ่มห้าร้อยยี่สิบห้าบาทตอนน
ห้าร้อยยี่สิบห้าบาท
ตอนนั้นอ่าห้าร้อยยี่สิบห้าบาทปลาทูเข่งละห้าบาท
อืม อ
เออืนะอะไรเงี้ยแล้วก็
ม แล้วได้ทำอาชีพเสริมอะไรไหมคะ ใน
อ่าในระหว่างที่เอ่อเป็นทหารอยู่ก็อาชีพเสริมของพ่อคือหนึ่ง
ระหว่างนั้น?
ปั่นสามล้อเวลาเลิกงานแล้วนะเออ
อืม
สามล้อถีบซึ่งค่ายสุรารีสมัยนั้นก็มีต่างชาติเข้ามีรบเวียดนามเข้ามีต่างชาติเข้ามาตั้งอยู่ ในค่ายสุรารีก็คือเป็นค่ายเฟรนชิพมีฝรั่งเราก็มีฝรั่งเที่ยวและก็เศรษฐกิจก็ดีในช่วงนั้นพ่อก็เลย ได้ใช้เวลานอกเวลาราชการจากเลิกงานแล้วสี่โมงก็ห้าโมงเย็นก็ลากสามล้อสามล้อมาปั่นในค่ายในตลาดยะคุณย่าโมนะฮะก็ถึงสี่ทุ่ม สามทุ่มสี่ทุ่มก็กลับเข้าบ้านได้ประมาณยี่สิบห้าบาทสามสิบบาทนะแต่ละวันก็ดีนะฮะเออก็ดี
อื ม ขยันมาก
มากมากกว่าเงินเดือนเราอีก <laughs> ถ้ารวมรวมกันแล้วมากกว่าเงินเดือนเราอีกเราก็ได้
<laughs> ขยันมาก อะ ฮะ
แต่ขณะนั้นเราก็ทั้งสูบบุหรี่ทั้งกินเหล้าทั้งทำงาน
อา อะฮะ
อ่าแต่ละ ทำระหว่างอยู่ในค่าย ทหารอาชีพเสริมของเราก็เราไปเช่าสามล้อเขาวันละสิบหกบาท
อ๋อ
นะสามล้อวันละสิบหกบาท
ค่ะ
มาเช่าเช่าไปเช่ามาเราก็อยากได้สามล้อเป็นของตัวเองเช่าจนได้ซื้อสามล้อมาหนึ่งคันเออ
เออ สุดยอดมาก
เออ คันหนึ่งก็สามพันหกร้อยบาท
อะฮะ
อ่าได้สามล้อมาหนึ่งคันเสร็จแล้วก็ปั่นไปปั่นมาก็เลยเอาคันนี้ให้เขาเช่าให้เพื่อนกันเช่า
เยี่ยม อื
แล้วเราก็ไป
ม
เอาสามล้อเก่าๆมาซ่อมใช้ของเราอีกคันหนึ่งนะ
เออ
เออเออ นั่นแหละอันนี้คือ
ประสบการณ์
อาชีพเสริมประสบการณ์ของเรา
อาชีพเสริมในช่วงที่รับราชการอยู่
ยศจ่าสิบเอกเงินเดือนห้าร้อยยี่สิบห้าบาทสำหรับคุณแม่ก็หาบของขายในค่าย
อะฮะ
นะหาบตะกร้ามีครกมีสากมีพริกมีละช่องหวานหาบไปขายในค่าย
เลี้ยงหมูด้วย
อ่าแล้วก็มาบ้านก็เลี้ยงหมูด้วยเอาหมูมาตอนแรกเอามาสองตัว
ค่ะ
เลี้ยงอ่าแล้วขยับขยายขายจากสองตัวก็มาเป็นสี่ตัวสี่ตัวเป็นหกตัวเลี้ยงหมูด้วยนะฮะเออเออ
แล้วก็ เย็บผ้าด้วย
แล้วก็แม่ก็เย็บผ้าโหลด้วยไปรับผ้าโหลเข้ามาเย็บที่บ้านเย็บ
อา ค่ะ
นะด้วยความมุ่งมั่นอุตสาหะทั้งผัวและเมีย
ค่ะ อะฮะ
นะเออจนกระทั่ง
ยังไม่พอ พ่อพ่อมีไปสนามรบ
เออ อืม อ่าก็หลังจากนั้นก็ยังไม่พออีกเราก็ถึงเออหนึ่งเพื่อได้ว่ามีวุฒิมีอ่าบำเหน็จมีความอ่าอะไรติดตัวไปอีกเราถึงอยากมุ่งมั่นไปสนามรบนะแล้วก็มุ่งมั่นไปออกชายแดนนะเพื่อได้รับเบี้ยเลี้ยงต่างหากเงินเดือนก็จะได้มอบให้ลูกให้ครอบครัวดูกินอยู่ที่นี่แล้วก็ไปหารับเบี้ยเลี้ยงกินข้างหน้านะฮะเออนั่นแหละก็เพื่อเราไม่ได้มาเบียดบังเพราะเราอยู่ที่ตั้งเราก็หนึ่งทั้งดื่มเหล้าทั้งบุหรี่ทั้งตัวเองกินทั้งอะไรนะเบียดบังในเงินเดือนเราก็โอเคไปหากินข้างหน้าโดยการออกไปสนามรบเบื้องต้นเราก็ออกไปที่ภาคอีสานคือจังหวัดสกลนครอำเภอนาแกจังหวัดนครพนมนะ
ด้วยเนาะ ค่ะ ไปนู่นก่อนไหม ไปเวียดนามก่อนไหม?
อ่า เออไม่หรอกนะไปนู่นก่อนนะเออ
อ๋อ อ๋อไปสกลนครก่อน
เฮ้ยอ่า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 
ช่วงนั้นคอมมิวนิสต์เยอะเนาะ
เอ อไปเวียดนามเออใช่ใช่ไปเวียดนามมาก่อนนะสี่นะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นเป็นประวัติช่วงที่พ่อได้มีโอกาสที่จะไปรบเวียดนามเนาะ
เออ เออ เออเออ เออ เออคือมาบวชมาบวช
อา
อ่ามาบวชลามาบวชบวชเสร็จแล้วก็ไปเวียดนาม
บวชปีไหนคะ?
อ่าบวชปีรู้สึกว่าปีหนึ่งสองหนึ่งสามนะ
อ๋อ
เออมาบวชลามาบวช
ค่ะ
อ่ามาบวชที่หนึ่งพรรษา
ค่ะ
บวชหนึ่งพรรษาเนี่ยอ่าลาบวชหนึ่งพรรษาแล้วก็กลับจากบวชไปก็เลยไปเวียดนามนะถือว่าได้บวชเป็นบุญกุศลให้คุณพ่อคุณแม่แล้วถึงว่าเราจะตายแล้วก็ได้ให้ผ้าเหลืองคุณพ่อคุณแม่แล้วแต่ก็ไม่ตายมีแต่โชคมีแต่โชคมีแต่โชคมีแต่ชัยชนะนะก็หลังจากบวชศึกออกมาก็มาวิ่งเต้นมาติดต่อประสานงานไปเวียดนามนะนะ
อืม ทำไมถึงอยากไปเวียดนาม เพราะอะไรคะ?
ก็เพราะหนึ่งอยากไปรบอยากไปได้อ่า
ประสบการณ์
ประสบการณ์ได้เหรียญชัยพอชัย
อื ม
เหรียญชัยสมรภูมิ
เหรียญชัยสมรภูมิ
นะ เออซึ่งเป็นเหรียญที่กล้าหาญมาก
ค่ะ
ใช้สิทธิประโยชน์อะไรได้หลายประการเป็น นักรบของชาติแล้วก็ไปเวียดนามนะไปปีพศพันรุ่นที่ รุ่นเสือดำนะรุ่นเสือดำผลัดที่สามส่วนที่หนึ่ง นะ กองพลเสือดำนะไปอยู่ที่เวียดนามอยู่ ที่อำเภอลองถันนะค่าย ค่ายทหารไทยกับฝรั่งนั่นแหละอำเภอลองถัน นะ
ได้ประสบการณ์อะไรจากตรงนั้นคะพ่อ
ได้ประสบการณ์คือได้หนึ่งได้ ความเสียสละ ได้คบกับคนต่างชาติคบกับ ทหารต่างชาติคบกับไอประชาชนต่างชาติรู้จักพื้นผิวการประกอบอาชีพของต่างชาติเขานะ ซึ่งเขาเกิดสงครามเขานี้เราเองก็ภาคภูมิได้ไปช่วยเหลือเขา
เราไปหน้าที่อะไรคะตอนนั้น
ได้ ไปหน้าที่เป็นทหารสารวัตรทหารสารวัตรเนี่ยคือมีหน้าที่ไปควบคุมกำกับดูแล นำเส้นทางทหาร ไป เพื่อคุ้มครองรักษาความปลอดภัยให้หน่วยทหารเคลื่อนที่จากค่ายไปณที่ตั้งอีกที่หนึ่งส่วนหน้า แล้วก็ไประวังป้องกันที่พัก ของค่ายทหารโดย ไปเข้าเวรหรือจัด กลั่นกรองบุคคลที่จะผ่านเข้ามาในค่ายที่ประตูค่ายนะแล้วก็ ลาดตระเวนควบคุมกำกับดูแลการทุจริต ต่างๆของของของค่ายหรือผู้ที่ผิดวินัยบังคับ ทหาร ที่ไปรบ ให้อยู่ในกฎระเบียบข้อบังคับของทหารโดยเคร่งครัดนะเออโอเคนั่นคือภารกิจของทหารสารวัตร
ไปหนึ่งปีใช่ไหมคะ
ไปไปหนึ่งปีเต็ม
อืม
นะ ซึ่งมีวาระการพักผ่อนหกเดือนกลับมาพักเมืองไทย หนึ่งอ่า หนึ่งครั้งอ่า สามวัน อะไรเนี่ยแต่ พ่อมาเสียสละไม่กลับอ่าไม่กลับ อยู่ยาวไปเลยหนึ่งปีนะ ระหว่างหนึ่งปีก็ได้ข่าวที่ไม่ดีว่า มีคนมาโกหกต้มตุ๋น ที่อยู่เมืองไทยคือ คุณปู่คุณย่าและก็คุณแม่ที่อยู่ชัยภูมิว่าพ่อที่ไปรบเวียดนามได้ถูกรางวัลที่หนึ่ง ได้ฉลากได้ตู้เย็นได้ของทรัพย์สินเยอะแยะเลยเดี๋ยวจะเอาของมาให้ก็เลยแต่จะก่อนจะเอาของมาให้ต้องเอาเงินมา ค่า ทหารขนย้ายมาค่าอะไร นู่นนั้นที่เขาแอบอ้าง ก็ได้ให้ไม่มีเงิน คุณพ่อคุณปู่ ไม่มีเงินก็เลยให้คุณแม่คองเอาสร้อยคอมีสร้อยคอห้าบาท <laughs> ก็เอาให้เขาไป เขาก็ได้สร้อยคอไปแล้วก็หายวิบไปเลยนะอันนั้นคือต้มตุ๋นในการหลอกลวงว่าพ่อชื่อนั้นนามสกุลนั้นไปนามนั้นได้รางวัลที่หนึ่งเขาหาข้อมูลมาเลยแล้วอันนี้คือการต้มตุ๋น